คู่มือของการ ฝึกจิตใจของเรา ถึงว่านะว่าเราก็ยก สติขึ้นมาสังเกตความรู้สึกของลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เมื่อได้มี ความตั้งใจมั่นอยู่กับ องค์กรรมฐานของเรา มันก็แน่นอนมันก็ต้องมีการ คิดนึกปรุงแต่งขึ้นมา แต่ว่า เราก็พยายามที่จะ สร้างความรู้เท่าทัน เพื่อได้ มีการเอาใจใส่ กับ ความตั้งใจมั่นของเรา ก็ยังว่ามีกายมีใจ ใจก็ตั้งใจมั่น กายก็ต้องมีความตั้งใจมั่นเช่นเดียวกัน คือนั่งให้เที่ยงตรง นั่งให้ คือนำให้นั่งให้ สบาย แต่ว่าสบายสำหรับผู้ ฝึกหัดจิตใจ สบายของ นักกรรมฐาน คือให้มีความเที่ยงเที่ยงตรง ความสมดุล ไม่นั่งเอียงซ้ายไม่นั่งเอียงขวา ไม่ก้มข้างหน้า ไม่เอียงข้างหลัง ถ้าให้มันให้มันเที่ยงตรงให้มันพอดี ถ้าร่างกายของเรา ตั้งมั่น ลมเลือดก็จะ วิ่งเวียนไปตามร่างกายของเรา จะได้หล่อเลี้ยงสมองให้ดี จะได้มีความตั้งใจมั่นเกิดขึ้นโดย สะดวก ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เราก็ให้มีความสนใจ กับ องค์กรรมฐานของเรา ให้มีความสนใจให้มีความศึกษาให้มีการสังเกต ลมหายใจเข้า สบายคลี่คลายหรือไม่ ลมหายใจออก อึดอัดฝืดเคืองหรือไม่ แล้วก็พยายามฝึก ฝึกให้มันคลี่คลายฝึกให้มันปลอดโปร่งฝึกให้มันสบาย ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก เพื่อ ได้สนับสนุน ความตั้งใจมั่น ลมหายใจเข้าก็ตั้งใจมั่นลมหายใจออกก็ตั้งใจมั่น ทำต่อเนื่อง ความตั้งใจมั่นก็ค่อยเกิดขึ้น ก็เป็นธรรมชาติ แต่มันต้องอาศัย การฝึกการหัด ทีละลมหายใจเข้า ทีละลมหายใจออก ก็ขอให้ฝึกกันต่อไป